ห้ามกระพริบตานะครับ ไม่ดับครับผม ดีจริงๆเหมาะกับการใช้งานของท่านทุกคน สวัสดีครับผมก๊อฟ CHUPHOTIC ครับ
CHUPHOTIC โชว์เหนือ
ของมันต้องมีแล้วมีกันหรือยัง หุยของแรงจริงครับไฟแรงฝุ่นตลบมาเลย วันนี้ผมมากับเครื่องสำรองไฟฟ้ารุ่น Moon Plus จาก CHUPHOTIC สินค้ามาตรฐานมอกระดับสูง Moon Plus มีตั้งแต่ขนาด 850 VA ถึง 1,600 VA เป็นเครื่องสำรองไฟฟ้าระบบ Line Interactive UPS with Stabilizer ควบคุมการทำงานด้วยระบบ Microprocessor Control มีระบบปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นสถานะไฟตก ไฟเกิน ไฟกระชาก หรือแม้กระทั่งไฟดับ ยังสามารถจ่ายไฟสำรองได้ที่ 220 โวลต์ ไม่ตก ไม่เกิน สามารถรับแรงดันไฟฟ้าขาเข้าได้กว้างตั้งแต่ 145 ถึง 290 โวลต์ มีระบบป้องกันไฟกระชาก เนื่องจากฟ้าผ่า หรือแรงดันไฟฟ้าสูงชั่วขณะ พร้อมระบบเฝ้าระวังและแจ้งเตือนเมื่อแบตเตอรี่เสื่อมสภาพ เมื่อใช้งานเกินกำลังหรือ overload จะมีระบบแจ้งเตือนบนหน้าจอพร้อมเสียงมาพร้อมกับแบตเตอรี่ชนิดพิเศษ สามารถสำรองไฟได้มากกว่าแบตเตอรี่ทั่วไปได้ถึง 15% มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยนะครับ เราจะมาทดสอบการปิดสวิตช์ไฟ เพื่อดูว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ต่อพ่วงที่ต่อผ่านตัว UPS ตัวนี้ จะมีการสะดุดดับให้เห็นกันไหม เรามาเริ่มกันเลยไหมครับ เอาที่ step แรกก่อนนะครับ ปิดสวิตช์ ไม่ดับครับผม หน้าจอดับไหมครับ ไม่ดับ เดี๋ยวจะหาว่าผมตัดต่อ เดี๋ยวจะหาว่าผมตัดต่อ เปิดก่อนนะครับผม อันนั้นนะ ไม่มี ผลข้างเคียงกับอุปกรณ์ต่อพ่วงหรือคอมพิวเตอร์ของท่านเลย เห็นไหมครับ เห็นกันแล้วใช่ไหมครับ ยังไม่เชื่อใช่ไหมครับ งั้นมาอีก step หนึ่งผมจะลองให้เห็นกันชัดๆ ตรงนี้
ชัดๆ ตรงนี้
ห้ามกระพริบตานะครับ เอาเลยไหมครับ เอ๊ะ ไม่ดับ เอ๊ะ ไม่สะดุด เอาอีกไหมครับ เอ๊ะ เอ๊ะ เป็นไงครับ ไม่มีผลข้างเคียง ทีนี้ เรามา step สุดท้ายกัน เอาแบบเห็นเห็นชัดๆกันไปเลย ผมจะมาชักปลั๊กตัวนี้ให้ดู จ้องดูดีๆ ว่าคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ต่อพ่วงที่ผ่านตัวนี้จะมีการสะดุดหรือดับไปเลยไหม เริ่มเลยนะครับ เอ๊ะ ไม่ดับครับผม หาว่าผมตัดต่อเหรอ ไม่มีครับ ดูครับ จะหันให้ดูนะครับผม ดูกันชัดๆไปเลยนะครับ นี่ปลั๊กอะไรครับ ดูหน้าจอครับ เป็นไงครับ ไม่ดับครับผม ทีนี้เชื่อกันแล้วไหมครับว่า เจ้า UPS รุ่น Moon Plus ตัวนี้ มีคุณสมบัติที่ดีจริงๆ เหมาะกับการใช้งานของท่านทุกคน สุดยอดเลยใช่ไหมครับ UPS Moon Plus ตัวนี้สินค้าดีมาตรฐานแน่นๆ อย่างเงี้ย พลาดได้เหรอครับ หรือสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line แอดด้านข้างนี้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ